และเอาจริงๆหลายคน
ใช่
เริ่มเริ่มคิดถึงเดกาไหมฮะ คือโอนาน่าเนี่ย ผมก็มองว่ามันมันก็ไม่ใช่ความผิดเขาซะเป็นส่วนใหญ่เพราะเพราะเพราะด้วยการเล่นของเขาที่มันสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะ แต่ด้วยด้วยความที่เกมรับด้วยหรือ
ครับ
อืม
เปล่าที่มันทำให้
<clears throat>
มันมันมัน
ต่างกรรมต่างวาระคุณต๊อบ
เออใช่ไหม
คือในเมื่อในเมื่อแท็กติกของของคนเป็นโค้ชของผู้จัดการทีมจะใช้แบบนี้อะไรแบบเนี้ย
เออ เออ
อ่าลองมองอีกมุมหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเทนฮากเล่นด้วยวิธีนี้นะ ถ้าหลังบ้านประตูเป็น
อืม
เด เค อาร์
อืม
ผมว่าผมว่าโดนกดแบบโงหัวไม่ขึ้นนะ จริงๆแล้วเมื่อวานอะ
อ๋อเหรอคือออกบอลไม่ได้ถูกปะเซตไม่ได้ใช่ปะอ่า
เออ ออกบอลไม่ได้ออกบอลไม่ได้ คือจะจะโดนถาโถมเข้ามาแบบโงหัวไม่ขึ้น
ครับ
ผมผมให้ผมให้คอมเมนต์นิดนึงตรงไอ้ประตูที่แมนยูได้ประตูขึ้นนำอ่ะ
ครับ
อันนี้ว่าด้วยเรื่องฟุตบอลนะ พอดีพอดีมีโอกาสแลกเปลี่ยนกับโค้ชซาลีฟ
อืม
คือพอมีประตูที่ที่ใช้เท้าแบบโอนาน่ามาเล่นน่ะ
ครับ
อาร์เซนอลก็ไม่กล้าที่จะขึ้นมา press ทั้งหมด
อ่า
อ่า คือหมายความว่า พอ press แล้ว press แล้วบอลก็คืนหลัง คือแมนยูก็ตั้งใจเล่นอย่างเงี้ย ตั้งใจเล่น press แล้วคืน
ครับ
press แล้วคืน press แล้วคืน อ่า ประตูที่แมนยูได้เป็นเป็นครั้ง น่าจะเป็นครั้งแรกเลย
อือฮึ
ที่เดแคลนไรซ์ตัดสินใจขึ้นมาขย้ำข้างบน
อืม
เออ
อืม
เป็นครั้งแรกเลยอยากให้ไปดูไฮไลท์นะฮะเป็นเป็นครั้งแรกเลยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือข้างหน้าสามคนยืนตรึงไว้
อืม ครับ
บอลใกล้ใครคนนั้นเอาใกล้ใครคนนั้นเอาใกล้ใครคนนั้นเอาก็อยู่แค่นี้ พอแมนยูไม่เสี่ยงก็คืนหลังกลับไปหาโอนาน่าก็ก็ก็ปักหลักรอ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 แต่จังหวะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เดแคลนไรซ์
อืม ครับ
ขึ้นกะจะไปเอาให้ได้พอดี
อืม
พอตำแหน่งของเดแคลนไรซ์ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มันเกิดรูโบตรงเดแคลนไรซ์ตรงนั้น
อืม
กลายเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลขึ้นมาประมาณห้าคน
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยแมนยูก็แกะแต่ว่ามันมีดวงปุ๊กปักปุ๊กปักนิดหน่อย
อ่า
อ่าบอลมันมีแคนนอนฝั่งแมนยูนิดนึงผมจำคนไม่ได้แล้วมัน
อ่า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 
เด้งมาเข้าทางเอริกเซน
อ่า
โอเดการ์ดเข้ามาก็ไม่ทัน
ครับ
เอเซนแทงชั่วทีเดียว
เรียบร้อย
นั่นแหละเป็นครั้งเป็นครั้งแรกที่ที่อาร์เซนอลน่ะมีจังหวะบุ่มบ่ามขึ้นมา press โดยเดแคลนไรซ์พอดี
อืม
เออแล้วเลยมันเลยเปิดช่องให้แมนยูสวนได้
อืม
แต่สุดท้ายก็แมนยูก็เป็นทีมเงี้ยกว่าจะยิงได้กันโอ้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรแบบเนี้ย
อ่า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  เขาเรียกนะมันมันมันเซตเกมตัวเองไม่ได้
แล้ว อ่าแล้วสุดท้ายก็โดนตีเสมอง่ายง่ายๆแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมตึงๆหน่อย
อืม อืมอืมพี่ฟุกคนดูถึงพันแล้วคุณต้องเต้นนะเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนละ
เออ ล้มบอลก็แอบเงียบๆอยู่ อะไรอะไร
ของล้มบอลหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนละตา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 ตัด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 
อะไร อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ อ้าว ดูคอมเมนต์นิดนึงเขาบอกว่าผมว่าเทนฮาร์ดเทนฮากพลาดใช้การเล่นบอลจากประตูขึ้นหน้า
อย่างนี้ คือ คือผมผมมองผมมองเรื่องนี้
อืม
แบบ เรียกว่าอะไรดีทั้งซ้ายและขวานะ
อืม
คือหมายความว่าอะไรหมายความว่า ตอนนี้สิ่งที่เทนฮากต้องต้องทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ก็คือว่าการได้ประตูใหม่เข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
คุณต้องทำให้ประตูใหม่อ่ะ เหมือนเหมือนเวลาท็อปมีเมียใหม่อ่ะเข้าใจปะ
อ่า
เออ มันคุณก็ต้องลืมเมียเก่าให้ได้
ต้อง อ๋อ
เข้าใจปะ คุณต้องทำคุณต้องมีความสุขกับกับเมียใหม่หรือเมียน้อยของคุณ
อืม อ่า
เพื่อให้คุณลืมเมียเก่า
อืม
หรือเมียหลวงที่อยู่ที่บ้านของคุณ
ไอ้เหี้ยเริ่มไม่ใช่เรื่องบ่อนแล้วเนี่ยมันเป็นเมียน้อยเมียหลวงเลยเนี่ย
คืออ่าอ่าอ่าเอาอย่างนี้
อืม
คือหมายความว่าตอนนี้ปัญหาคือไอ้สี่เกมที่ผ่านมาเนี่ย การเสียประตูของโอนาน่า
ครับ
เอ่ออะไรต่างๆนานารูปแบบวิธีการเล่นน่ะ
อืม อืม
มันยังทำให้แฟนแมนยู เยอะอีกจำนวนเยอะอีกจำนวนมาก
เข้าใจ
ที่ที่ยังลืมช่วงเวลากับเดกาไม่ได้
อ่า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 
อ่าในฐานะของอาจจะตั้งแต่มรดกตกทอดมาตั้งแต่ยุคของเซอร์อเล็กที่ยังคงอยู่
ครับ ครับ
เป็นเวลากว่าสิบปีที่อยู่มาตรงเนี้ย
อืม
ถึงแม้ว่าในบางช่วงบางตอนหรือว่าอาจจะในช่วงขวบปีหลัง
อืม อืม
ผลงานของเดคาก็อาจจะมีร่วงหล่นลงไปบ้างในบางช่วง
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่โอนาน่ามาเนี่ย
อืม
วิธีการเล่นที่แตกต่างออกไป
อืม
บุคลิกภาพ
อืม
เอ่อเรียกว่าอะไรดีสไตล์เอกลักษณ์ส่วนตัว
อืม อืม
มันต่างจากของเดิมที่เป็นเดคาโดยสิ้นเชิง
เข้าใจรูปแบบมันเปลี่ยน
เออ มันรูปแบบมันเปลี่ยนดังนั้นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เทนฮากต้องทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ก็คือว่าไอ้ของใหม่ที่คุณดึงเข้ามา มัน เป็นของใหม่ที่ดีกว่าของเก่าใช่ไหม
อ่า
เป็นของใหม่ที่ตอบโจทย์
ครับ
รูปแบบวิธีการเล่นของเทนฮากจริงใช่ไหม
อืม อืม
หนึ่งเรื่อง
ต้องพิสูจน์อืม
อ่าต้องพิสูจน์เพราะโอเคไอ้ไอ้ด้วยวิธีการเล่นของฟุตบอลประตูใช้เท้าเนี่ยมันมันก็เริ่มค่อยๆจะเห็นภาพขึ้นมาละ
อืม
ค่อยๆเริ่มนะค่อยๆเริ่มคือผมก็ยังผมยังคิดว่าเกมกับอาร์เซนอลเนี่ย ถ้า ไม่ใช่โอนาน่านะ
ครับ
ผมว่าอาร์เซนอลกดยับเลยอะ โงหัวไม่ขึ้นเลย
เข้าใจ
บอลจะเป็นบอลยาวเตะทิ้งไปให้อาร์เซนอลบุกแบบยับเยินเลยเพราะ
เข้าใจ คุณกำลังบอกว่ามันกำลัง
ผู้เล่น outfield อ่ะ
อ่าเข้าใจ
คือคือผู้เล่น outfield และตรงกลางของแมนยูอ่ะก็ไม่อยู่ในภาวะที่จะสู้กับอาร์เซนอลได้
อืม
รู้ไหมว่าผมนับเลยว่าเปิดมากาเซมิโร่เปิดบอลผิดไปสามครั้งติดอ่ะ
แม่งทำให้เอาจริงคาเซมิโร่เสียทรงเหมือนกันนะ
โอ้โหรวนไปหมดเลย
นึกออกปะเออมันรวนมันรวนอืม
เออ
เอ่อ
ประมาณเนี้ย